มาต่อครับกับ PUBG Mobile ชิงแชมป์โลกเกมที่ 23 นะครับทางขวานะครับนี่ก็คือคะแนน 22 เกมที่ผ่านมานะครับผู้นำครับคือบิกิตอนเรดเอเลียนจากอินโดนีเซียครับนำเป็นอันดับที่ 1 ครับที่ 2 ครับ 4AM จากจีนครับที่ 3 ทีมซีเคจินจากไทยที่ 4 RRQ Athena จากไทยนะครับแล้วก็ไทยอีกทีมครับ Power 88 นะครับอยู่อันดับที่ 10 ครับโอเคครับไปชมเกมที่ 23 ได้เลยครับหรือ week ที่ 2 แมตช์ที่ 8 ครับแข่งเมื่อวานนี้เองครับ
และดูจะมีความลำบากเกิดขึ้นเลยครับ ก็เซนครับพุ่งลงมาด้านล่างครับ ถึงพื้นแล้วเหมือนกัน แล้วเหมือน RRQ Athena ลงไปที่เลี้ยวนะ เหมือนเลี้ยวไปที่ไมนัส
เหมือนเลี้ยวใช่ครับเหมือนเลี้ยวลงมา
วงล่างขวา
เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
โอ้
กินน้ำกินเกาะสองเกาะแล้วไม่มีสิทธิ์จะเด้งขวาไปอีกนะเดี๋ยวคอยดูอิมพาล่าให้ดีนะฮะ
จะเด้งไปหาใครครับ อ้าวแล้วน็อกแรกมาแล้วครับกอไผ่ครับแม่เปิดน็อกใส่ฟุตบอลลิสโลวาซินได้แล้วเก็บคิวไปเลย
นี่ไง ระหว่างทางฮะที่จะไปเมืองประจำ
กอไผ่ เอาแล้วเกิดเรื่องฮะ D2E โดนน็อกไปก่อนฮะจากไอซี่ครับของซูส
โอ้โหแล้วซุดเนี่ยอยู่ตรงวันเล่นเดมาใช่ไหมพี่อาร์ต
ใช่ครับลงมาจะลายใกล้ๆกัน
เราโดนดักสุดมาแล้วไลจีจอนี้เป็นน็อกแอ็กเซอร์ได้แล้วระเบิดสวนสวนมาจากไอเซ่มงมาตรงนี้ระเบิดเต็มเต็มนี่ดูจังหวะอยู่ G9 ก็ชุบอยู่แล้วนี่แล้วเขาเข้ามาชาร์จเลยแล้วลูดมาจังหวะนี้นี่ยิงตกรถครับโรนินตกไปนี่โดนสวนมาพาทาลูควันน็อกไปครับ
อุ้ย จะกดค้างมาเลยฮะไอซี่ครับเอาแล้วครับโดนน็อกอยู่แล้วดูฮะไอซี่ระเบิดลูกนี้เป็นเรื่องหรือเปล่าครับ ไปแล้วครับหนึ่งลูกจากไอซี่แล้วโดนฮะน็อก G9 ไปด้วยเลย
โอ้โหแล้วตอนนี้เขาปิดสะพานหมดแล้วครับ RQ ลำบากแล้ว G9 ต้องวิ่งกลับมาแล้ว D2E เบียร์11ช่วยยังไงไอซี่เดินลูดเข้ามา <coughs> ไอซี่
ท่านผู้ชมครับแบบนี้ RQ ชนะครับ DT พยายามจะดึง G9 ขึ้นมาให้ได้ก่อน อาเบลลี่ฮะ ซุส BS11 ครับ เฮ้ยแล้ว BS11 เหมือนถอยเลยหรือเปล่าครับแล้วดู G9 โดนยิงลอดรถไปแล้ว BS11 ไปแล้วครับ ทิ้งไปเลยฮะตรงนี้แล้ว D2E เหมือนโดดลงน้ำไป
อุ้ยเอาตัวรอดไปก่อนเลยครับเลเวล11ฮะนู่นฮะไปแล้วฮะ
D2E โดดลงน้ำไปแล้วเหมือนเขาจะไม่ทันได้เห็นหรือเปล่าครับทางด้านของซุส โอ้ยังไงต่อครับแบบนี้ ยิ่งกว่าหนังฆาตกรรมอีกครับตรงนี้ <laughs> โอ้โหเอาตัวรอดกันแบบ
โอ้ คือ นี่แหละผมว่าลายรถที่มีปัญหาครับพี่อาร์ต
แล้วเหมือนซุสแกก็รู้ไง
ผมกำลังงงว่าทำไมอาคิวขับขึ้นสะพาน พอวิ่งลายขวาได้
มันออกขวาไปเลยได้
ใช่ อันนี้ผมว่าอาจจะตัดสินใจพลาดนะครับเพราะว่าลายสะพานมันเมื่อกี้ตอนโดดร่มอ่ะพี่อาจำได้ไหมเหมือนจะโหม่งมาวันเลเดมาแล้วก็เหมือนเห็นคนแล้วก็ลงมาด้านล่าง
ครับ เขาก็เลยลงมานะ อ๋อมาเจอกันตรงนี้
อ๋อเป็นสะพานนี้
โอ้โหมันคือสะพานทางเข้าอ่ะ
สะพานทางขวาทางเข้าดักแล้วกินน้ำไป 50% นะท่านผู้ชมฮะขอดูทีมไทยที่เหลือก่อนอยู่ไหนเนี่ย15อยู่ไหนลูกเอ้ย15อยู่ในวงที่ลอสเลโอเนสสวยๆด้านล่างนะ
อยู่กับ KP ใช่ครับ
แล้ว Power เป็นไงฮะ Power กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาจากนอกวงครับ แล้ว D2E แบบนี้ไม่น่ารอดแล้วนะครับเรียบร้อยครับเหลือแค่เบียร์11คนเดียวเลยครับสำหรับ RRQ Athena
V11 นี่คือพุ่งลงน้ำเลยนะ
เหมือนโดนดักสะพานทางขวาขึ้น
ใช่
RQ ออกขวามานี่แหละผ่านลอสไฮกอสมาแล้วซุสเนี่ยมาจากวันเลเดมาพี่อาร์ต
ครับ
แล้วมาจ้าเอกันตรงสะพาน
ผมว่าดีไม่ดีสุดแกดูมาตลอดนะ
แกเห็นใช่น่าจะเห็นจากลายล่มถ้าอย่างนี้
เห็นลายรถแล้วก็เห็นการเคลื่อนตัวฝั่งตรงข้าม
ใช่
ก็เลยเลี้ยวมาหาซะเลย
นั่นแหละครับก็เลยแบบมาดักเอาตรงสะพานขวานี้เพราะว่าไอซี่เนี่ยแกจอดดักกลางสะพานเลยนะ
จอดเลยอ่ะ
จอดเลยอะจอดรอเลยครับ
ตั้งด่านเลยนะครับ
แสดงว่าอันนี้แกเห็นจากการลายล่มแล้วแกอาจจะคิดมาตั้งแต่ตอนแบบออกจากเมืองแล้วด้วย
ใช่ครับ อุ้ยแล้ว 2K โดนลูดใส่ 2K ยังไม่น็อกแล้วรีเพย์ตัดมาดื้อๆโอ้โห ท่านผู้ชมเอ้ย
ตัดมาดื้อๆฮะยิงลงมาในน้ำแต่ด้านซ้ายเป็นจอไลฟ์อยู่พี่อาร์ตยังดูได้อยู่เพียงแต่จอมันเล็กคอสมอสว่าไงแล้วใครน็อกใครนั่นละสู้เทจนนี้ไปน็อกโซเคได้ครับจากฟุตบอลลิสแล้วคอสมอสเดินมาจ่อต่อคอสมอสว่าไง มันลงเนินต่ำไปแล้วครับเอ้ยแล้วโรนินจากนี้ไปเก็บเบสเบลจากเก็บอาร์คิวเทน่าจบ16แล้วครับท่านผู้ชม
ซุสฮะท่านผู้ชมครับ
ไปไม่ได้ครับอย่างที่บอกครับไปไม่ถึงเมืองประจำแล้วลงมาเปลี่ยนลายรถมีปัญหาทันทีแต่ต้องชมสุดนะเพราะว่านี้แกวางแผนฆาตกรรม
เฉียบเลย
จริงครับ
นะครับ
และ 2K ตัวนี้โดนน็อกจากไลจีของบูบีโจ๊กเกอร์ของเราครับไลจีว่าไงแล้วสุเท headshot โซเคลจะเกมไปแล้วนะครับ อุ้ยแล้วบูบีแกไม่ติดใจพี่อาร์ต
ชนทันทีนึง
เฮ้ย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 คุณ
อ๋อรถมันติดร่องฮะ
อ๋อชนให้รถมันออกมาก่อนนะแล้วคอสมอสโดนน็อกจากซูกูไปแล้วจีแซดตัวนี้ไป
เรียบร้อย
trade น็อกซูกูเหมือนกันแล้วจีแซดตัวนี้เก็บซูกูออกจากเกมไปจีแซดดึงจังหวะไว้ครับแล้วชุบเพื่อนก่อนครับยังไม่เสียหายครับแบบนี้ซีเคจินยังเอาตัวรอดได้อยู่นะครับแล้วเก่งโซ่มาชุบ 2K แล้วครับ
เอาแล้วดูจีแซดเรียบร้อยฮะโลคิสครับยิงจากด้านล่างขึ้นมาโอ้โหคือกอสเซนเองก็แม่ยังแสบอยู่แล้วไลจีครับไปเก็บคอสมอสจากเกมไปครับบูบี
อ้าว แล้วบูบีก็ยังไปไม่สุดนะเหมือนแกขับมาแล้วแกหยุดแล้วหวัง steal kill มาอีกนะครับจังหวะนี้ของบูบีแล้วจังหวะนี้เก่งโซ่มาแบบโมโหครับลูดมาคูณ3จังหวะนี้ของสการลูดน็อกไลจิไปแล้วเก่งโซ่เดินมาเก่งโซ่เดินตามเสียงรถนะครับแบบนี้หวังจะมายิงใส่รถแล้วเก่งโซ่ลูดมาบอกใครยิงเพื่อนผมแล้วเซไปน็อกเฟเดอร์แล้ว 2K ตัวนี้ช็อตน็อกโทรคิสไปบอกมาดิมาดิเฮ้ยเอาแต้ม kill ก่อนเฮ้ยเก่งโซ่นิ้วว่าไงแม่ลูดไม่ทันแล้ว 2K เก็บโทรคิสออกจากเกมไป
โอ้จีแซดน้องอยู่ครับมาดึงก่อนครับไม่สนมู่สนจ้าแล้วครับแกงโซ่คุมให้อยู่ครับตอนนี้
โอ้เดือดร้อนเหมือนกันครับสำหรับทีมซิเคจินครับต้องเอาช่วยน้องๆครับเพราะว่ารอบตัวนี้ดูจาก minimap ด้านขวาเนี่ยมีเต็มไปหมดแล้วซูเทอย่างนี้ไปน็อกรุดได้ครับ
เอาละครับ มีรถขับขึ้นมาเติมครับ SQX ฮะตรงนี้ชนเนินขึ้นมาแล้วปีนขึ้นมาก่อน เลเวสฉีกขวามา 2K จะเห็นไหม 2K เห็นช้าไปหน่อยนะครับโอ้โหแล้วเลเวสซับน็อก 2K ไปแล้วไปทางนั้นเลเวสเก็บน็อกเก่งโซ่ไปด้วยแล้วเลเวสคนเดียวเก็บ3ฮะทีมซีเครตจินไปแล้วฮะ
15ครับ
เลเวส ก็เซน โอ้เนี่ยมันมีพิษส่งทุกทีมนะท่านผู้ชมแล้วแอลเบอรี่ครับไปเก็บเนเวสออกจากเกมไปครับตรงนี้แล้วคิวสวิตครับไปเก็บรุดน็อกไปครับแล้วดูซักซี่ครับไปเก็บคิวจะเวสลอออกจากเกมไปครับโอ้โหดูฮะ ก็เซนฮะเนวี่ฮะเหลือคนเดียวนะครับ มี3 kill จากเลเวส รีเวสนะฮะ วงอัปเดตไป โอ้โหลงล่างซ้ายมาฮะอย่างเจ็บปวดตัวนี้แล้วกลางวงนี่คืออัลฟาเซเว่นครับและแก๊งเมื่อกี้เลยครับ
โอ้โหแล้วมันยังกินน้ำอยู่ 5% พี่อาร์ตครับแล้วสุเทระเบิดเก็บรุดเกมไปแล้วดูซีโอคูณ4ว่าไงครับซุดอีสปอร์ตนะครับที่ดักสุดเมื่อสักครู่นี้แล้วสุเทระเบิดเก็บเราฟุตบอลลิสไปไม่ได้เหมือนกันจบ14ครับและคิงโดนเก็บจากเกมจากดันเต้ของ A1 eSport ครับ
เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับแบบนี้ ซีโอครับ วนๆมาก่อนตอนนี้แล้วลูฟา ออมมาครับบูบี ซุส ไกลๆครับซุส โรดินครับ ดูภาพตอนนี้ครับซุสอีสปอร์ตเนี่ยคือซัดไป5 kill แล้วนะครับ Execute 3 kill เท่ากันกับก็อตเซนนะครับ3 kill นะครับ ทุกอย่างดูนิ่งๆไปครับตอนนี้ ดูวงด้านบนกอไผ่ครับตามทีมเข้ามาจะเจอกับโนวาเอ็กเควสครับจาก minimap นะครับแล้วดูฮะ ภาพซ้ายนี่เป็น บูบีนะครับแต่ว่าภาพขวาที่เราโฟกัสเนี่ยคือ power 88และเรียบร้อยให้กอไผ่โดนน็อกไปจาก SQX ครับแม่
โอ้แล้ว QX ซ้ำอย่างไวครับเฮดช็อตกอไผ่ออกจากเกมไปเลยครับเคลื่อนมาไม่ได้เหมือนกันครับเพราะวงมันค่อนข้างโหดร้ายนะครับเสียกอไผ่ไปโนวาครับจิมมี่มาแล้วนะแต่ว่าโนวาเนี่ยเสียคิงไปแล้วนะเหลือ3 คนครับพี่อาร์ตครับ
ใช่ครับ โอ้
แล้วดูซุดอีสปอร์ตมี5แต้มคิวไปแล้วครับเอาดิฟ้าผ่ากันตรงนี้
เราดูครับโนวาครับสองคนนี้ครูบอยพาราบอยครับขึ้นมาเมื่อกี้นี้ power 88เข้ามานึกว่าจะได้จับปะทะกับโนวานะครับแต่ว่าดันเลยไปเจอบูบีซะงั้นฮะ ที่เหลือนี่คือเลี้ยวกลับเลยครับ เลี้ยวกลับมาแบบนี้ครับไอซ์ TTOP ครับ และใกล้ๆกันคือ A1 Esport แจ็คครับ RX Jack เมื่อกี้นี้แล้วตัดเข้ามาตรงนี้ก่อนครับบูบีครับเดิน4ใส่โนวาจิมมี่จะอยู่ยังไงครับแบบนี้ โอ้ยลูฟาหันไปสเปรย์คูบอยเกือบน็อกไปครับเหลือครึ่งหนึ่ง
ยังไง และลูฟาบูบีโจ๊กเกอร์ของเราเอาอีกแล้วนะครับแล้วคูบอยนอนเนียนอยู่แล้วสเปรย์พีไฟเข้าไปในควานนะคูบอยโดนสวนมาจากพาราบอยฮะ damage 1,800ไม่ได้มาเล่นๆแล้วเอเชียเจ้านี้ไปน็อกจิมมี่ได้เหมือนกัน
เรียบร้อย
<coughs> แล้วดูแจ็ค A1 บอกจะแจมฮะเฮ้ย
ถามจริงๆเธอโอ้ยแล้วปลาเบี้ยวๆไปทางตรงนี้อ่ะ
เอ้ยแล้ว ทำไมเขาเบี้ยวขนาดนั้นนะพี่อาร์ต
ไอแจ็ค
โอ้โห
โอ้โหหลุดมือหรือเปล่าฮะ
<coughs> หลุดฮะหลุดแล้ว ไอ้แจ็คยังไงครับพาราบอยนอนอยู่ด้านหน้านี่ครับไอ้แจ็คกระโดดไปทิ้ง ยังไงบูบีก็ลำบาก
แล้วด้านบนของเราเนี่ยครับ Power 88ครับมี A1 Esport อยู่ด้วยครับ
ใช่ครับ
A1 เนี่ยวันนี้ แล้วดูครับ Alpha 7 อยู่กลางวงฮะ
อย่าบอกขวาอย่าบอกขวาไปฮะ
ลงล่างไปซะเลยครับไปเจอกับลูป
แล้วบิกตอนเลดเอเลียนอยู่ใกล้วงเข้าสวยครับ
อยู่ใกล้อยู่ใกล้ครับ
มาอีกแล้วเหรอฮะถามจริงๆ
มาอีกแล้วฮะ แต่ซ้ายมือครับมี คลาสดิจิตอลแอตเลติกครับแล้วจิมมี่โดนน็อกไปจาก
เอาครับ
SQX ครับ
แล้วยิงมาตรงนี้ไรจีฟอลโล่ต่อฟอลโล่ใส่ใครฟอลโล่ใส่พาวเวอร์ไป8อย่ามาแม่นตอนนี้ไรจีเพื่อน reload ไปก่อนระวัง A1 Esport ด้วยฮะหันไปดูซ้ายด้วยลูฟา แล้วพาวเวอร์เราไปต่อได้แล้วนะผมว่าน่าจะไปได้หลุดไปครับเราดูไรจียังสเปรย์พาวเวอร์อยู่ฮะภาพตรงนี้
นี่ครับ เพราะว่า88คือลำบากเหมือนกันนะเป็นหนึ่งในทีมที่เข้าวงยากมากเลยนะครับ
มาจากเฮลซันดาเดลพาทอนนะแล้วเมืองประจำโดดไม่ถึง
จริงครับ
ต้องแบบมาตัดอยู่กลางทางแล้วใช้รถแล้วเคลื่อนตัวแล้วตัดมาที่ครูบอยครับ
แล้ววงหนีไม่พัก
ครูบอยแกนิ่งไว้แล้วซูเทสเปรย์ใส่ buggy แล้วหลุดไปก่อนครับแล้วซูเทขึ้น buggy ตามมาเหมือนกันอ๋อไม่ใช่ฮะแยกย้าย
ครับ ออกซ้ายมาฉีกๆมาแล้วดูไอตัวจังครับไอตัวจางชนมาตรงนี้และแอ็กเซอร์ครับตัวน้องมาจากเรย์ฮะแล้วเรย์เก็บแอ็กเซอร์ออกจากเกมไปเลยแล้วดูครับ ไอตัวจางชิดไปตรงเนินตรงนั้นแล้วพยายามจะส่งสัญญาณให้เพื่อนตามมาหรือเปล่า ขึ้นมาแล้วครับแม่ กระบะมันสมบุกสมบันเหลือเกินครับ แล้วนาวีจะกดไหมครับไม่ฮะไม่กดไปฮะแล้วปล่อยไปก่อน แล้วดูพาราบอยครับพาราบอยสเปรย์ไปเลดดอทแล้วเรียบร้อยฮะไอแจ็คครับน็อกไปกลางวงตรงนี้แล้วดูฮะไซรีมครับไปน็อกใส่กองโซ่เหมือนกันแล้วพาราบอยเก็บคิวไอแจ็คไปเลยครับ
ครับ
แล้วดูดันเต้ลักซี่ไปน็อกใส่ซูเทได้ของ SQ แล้วลักซี่เก็บซูเทออกจากเกมไปเลย
แล้วโนวาขึ้นรถมาคูบอยพาราบอยยังรอดอยู่นะครับคู่หูบอยแต่ว่ายังไง ขับรถอ้อมออกมาก่อนฮะพาราบอยเจ็บหนักด้วย
ไปแล้ว ควันขึ้นครับบักกี้ฮะ
ต้องใจเย็นมากนะครับจังหวะนี้แล้วลงมาก่อนเพื่อ first aid ครับสำหรับโนวาเหลืออยู่2คนครับพาราบอยคูบอยเฮ้ยแล้วคูบอยบอกใครขับรถมาตรงนี้
ดูครับ A1 Esport ครับ และเรียบร้อยให้ลายเซ็นครับไปน็อกใส่ไอซ์ได้แล้วดูฮะไฮสกิครับไปน็อกใส่ไซร่าได้เหมือนกันละรอครับจากอัลฟาเซเว่นไปน็อกใส่ลูฟาได้แล้วลายเซ็นไปน็อกใส่ TTOP ได้เหมือนกันของพาวเวอร์88ครับแล้วไซร่าครับเป็นคิวไฮสกิไปครับแล้วรอครับ
ถูกต้องครับ
ได้คิวจากลูฟาเหมือนกัน
แล้วซันซันตรงนี้เป็นน็อกเลของ DA ไปเหมือนกันครับแล้วพลบอยขับ buggy เคลื่อนตัวต่อไปแล้วกิวี่ตรงนี้เป็นน็อกลักซี่ได้เอาครับพาวเวอร์แล้วกิวี่เก็บลักซี่ออกจากเกมไปแล้วไลเซนตรงนี้เก็บ TTOP Power ไปไม่ได้แล้วครับจบ 13
โอ้โห นี่แหละครับ ดูฮะท่านผู้ชมครับลายเซ็นครับไปเก็บกิวี่ออกจากเกมไปเหมือนกัน SQX ครับสกอร์คูณ6ไปแล้วดู Alpha 7 ครับ อยู่ในโกดังหลังนี้ แล้ว A1 Esport ขึ้นมาอย่างฮะ A1 Esport ครับ ไอตัวจังครับ แล้วเรียบร้อยเลยฮะซุปครับ headshot เก็บกองโซ่ออกจากเกมไปแล้วสวากินครับไปน็อกใส่ดันเต้ได้แล้วดู SQX ครับไปน็อก headshot ใส่ 69 ครับ ดูว่าท่านผู้ชมครับเซนาเท็กซ่า ของ Alpha 7
ครับแล้วแท็กซี่จากนี้ไปน็อกพาราบาของโนวาครับท่านผู้ชม
แล้วดูฮะแม่นาวีฮะก็เซนแล้วน็อกเก็บคิวพาราบอยไปเลยครับ
ชายโดนน็อกแล้วโดนซ้ำไปอย่างรวดเร็วครับ รู้สึกว่าโนวาจะเหลือแค่คูบอยแล้วนะแล้วซิกนายครับตายวงครับดันเต้ตายวงครับวงอ่ะดีดให้สุดไปริมชายหาดหาลูกไปเลยดิถ้าคุณแสบคุณทำแบบนั้นไปเลยแล้วรอ headshot ซีนิสเตอร์ไป แล้วเอวาริสปอร์ตไปไม่รอดแล้วเหมือนกันครับจบ12ครับพี่อาร์ตครับ แล้ววงยังไงวงยังไง
โอ้โหดูสิครับ
เอาให้สุดไหมแล้วจะได้สนุกสนุกริมหาดกันไปนั่น ลงมาล่างสุดๆฮะใกล้กันลูปครับ แล้วมีบ้านเดียวที่อยู่ใจกลางวงครับพี่อาร์ต ตรงนั้นคือยุทธศาสตร์ที่ดีมากๆใครถึงก่อนเดี๋ยวดูกันบิกตอนเลี่ยนขึ้นรถแล้วนะครับตามไปที่บูบีไอโตจังกับไลจิลาเบิร์จากไลจิเก็บนาวีออกจากเกมก็อตเซนจบ11เหลือ10ทีม30ชีวิตบิกตอนเล่เลี่ยนอยู่ในนั้นครับ
จริงครับ เอาแล้วครับ
เช่นเดียวกับโฟงกิเมนครับและคลาสดิจิตอลแอตแลนติกครับ
ถูกต้องฮะตอนนี้ แล้วเรียบร้อยให้รอครับไปน็อกใส่เฟรมบอยได้ครับ ไมโครบอยถอยลดลงมา แล้วบูบีมาแบบนี้จะมามอบให้กับบิกตอนหรือเปล่าครับลายเซนเปิดน็อกไปก่อนครับราจิ แล้วดูไมโครบอยปาระเบิดลูกนี้ไปเปลี่ยนเกมเลยไหมมันปาไม่ถึงครับ แล้วรอครับได้แต้มคิวจากเฟรมบอยไปแล้วดูฮะ XQ ครับจบไปแล้วอันดับ10ครับตอนนี้แล้วเลครับไปเก็บ Q Switch ด้วยครับ ดูฮะ SQX
นี่ก็
ลูกนี้
ยังไงฮะ
กระทบไป เพิ่งชุบได้ครับเมื่อกี้
อ่ะไปอีกลูกไลเซนบอกมีมาทั้งหมู่บ้านอ่ะไลเซนบอกมา
ยังไงวะนะ
ไลจิ ไลเซน
ราจิแกแข็งอยู่ฮะปั๊มยาตรงนี้เลย
แล้วไลเซนเหมือนไปรวมเลยเสียลักซี่ไปนะครับบิกตอนนี้เล่นเหลือ3คนนะครับใช้บักกี้ในการเคลื่อนตัวเข้าวงกันก่อนครับสำหรับทำบิกตอนเลดเอเลียน
บ้านหลังนั้นดูเหมือนจะเป็นซุดหรือเปล่าครับหม่งเข้าไปโอ้ซุดแกเดินเกมดีมากครับตรงนี้แล้วไฮสกิครับไป headshot น็อกเรได้และซินเหอครับไป headshot น็อกวิท2 2K ของอัลฟาเซเว่นและคูบอยไปน็อกครับ SQX ได้เหมือนกัน
ใช่ครับแล้วดูบูบีขึ้นรถมาจังหวะนี้แล้วซุสอยู่กลางวงนะท่านผู้ชมครับแล้วซักซี่จากนี้เก็บ
ซุด
SQL จากเกมไปซาซานจากนี้ไปน็อกเซนาเท็กซ่าของอัลฟาเซเว่นครับแล้วซินเหอครับโดนน็อกจากรอของอัลฟาเซเว่นเหมือนกันปีกตอนเลี่ยนเข้ามาแล้วคูบอยที่เหลือคนเดียวของโนวาชิดอยู่โนวาคูบอยวิวดูอยู่แล้วซักซี่เห็นบูบีแต่ยังไม่ยิงส่วนคูบอยเปิดฉากมาแล้วแล้วดูครับวิทูจูเคตายวงไปแล้วแต่คูบอยหลบมานอกห้องน้ำก่อนแล้วเซนาเท็กซ่าตายวงเหมือนกันแล้วสเปคของซักซี่มาแล้วซักซี่ลูด headshot น็อกไอโตจังเฉยเลย
โอ้โหท่านผู้ชมครับแบบนี้ครับเบเกตรอนครับด้านหน้า
ยังไงครับครูบอยกำระเบิดไหมฮะ ครูบอยจะล่อนระเบิดลงมาหรือเปล่าไมโครบอยขึ้นรถมาก่อนครูบอยปาระเบิดมาไม่โดนใครแล้วด้านขวามาเขาฉีกมาแล้วไอซี่จังหวะนี้ headshot คารินโยของลูกไปเขาด้วย M16 ซักซี่ลุกขึ้นมาจะปาระเบิดเข้าไปในควันแรนดอมเข้าไปในควันก่อนแล้วครูบอยขึ้นมาอยู่บนหลังคาฉลาดจัด
เรียบร้อยไหมครับแบบนี้โอ้โหดูครับไอ้ตัวจางครับตายวงไปแล้วเรียบร้อยครับดูแลสุครับไปน็อกเรย์ได้ด้วยครับและซินเหอครับตายวงไปเหมือนกัน
แล้วยังไงตรงนี้คูบอยนอนอยู่บนหลังคาวิวดูอยู่แล้วสวากินจนนี้ไปเก็บไลเจียวจากเกมบ
เฮ้ยู
บีจบไปแล้วแล้วเขานอนอยู่บนหลังคาโดนระเบิดไปนิดนึงแล้วคูบอยบนนั้นเห็นครับไลเซนฮะถามจริงๆฮะโนว่าจบไปแล้วครับ
เฮ้ย โอ้แกกะนอนเนียนแล้วเมื่อกี้นะ
จริงครับแล้ว DA กำลังเดือดร้อนตรงนี้ห้องน้ำเล็กซานซานระเบิดน็อกซีลิมไปยังไม่จบแค่นี้ซุกจะปิดไฟเลยหรือเปล่าแล้วโซเลตยิงแล้วระเบิดสายสกีไปเหมือนกันเอาคืนเหมือนกันแล้วรอยิงคอสไปตรงนี้เจ็บหนักต้องวิ่งเข้ามาก่อนเอาพื้นที่ก่อนวงฟ้าเลือดมันเจ็บเหลือเกินแล้วซานซานได้แต้มจากซีลิมไปแล้วแล้วซุกจะเก็บโซเลตคลาสดิจิตอลเอเลติกจบไปแล้วครับ
แล้วเอ้ย โอ้ ท่านผู้ชมครับ 4M เมื่อกี้ช่วยกันดีมากนะครับ
แล้ววงดีดลงมาแบบนี้ครับซุสอีสปอร์ตอยู่กลางวงฮะ
เคลื่อนมาอย่างสวยครับแล้วซุกครับไปน้องใส่สวากินได้ครับโอ้อัลฟาเซเว่น
ซักซี่ก็ยังมาเรื่อยๆครับแล้วดูไมโครบอยเดินต่อมานี่ติดมา top ทุกเกมบิกตอนเลดเอเลียนฮะ
ใช่เลยครับ และเขาเดินด้ายขวาไปยังอยู่นอกวงนะสำหรับบิกเกตอนครับและเขามั่นใจนะครับแบบนี้เขาจะเข้าไปกันนำครับ และซุสอยู่บ้านแยก 2-2 กันนะครับ
ใช่ครับแล้วดูครับจังหวะนี้ไอซี่ยิงใส่ลูปคือดูจากวงแล้วเขาได้เปรียบสุดๆเรียบร้อยได้เปรียบสุดๆซุกฮันเนช็อตน็อกโรนินไปแล้วสวอกินโดนเก็บเกมจากไลเซนไปก็ยังได้แต้มคิวไปเรื่อยสำหรับพิกตอนเลดเอเลียน
เอา
แล้วสเปรย์มาของซานซานไปน็อกไอซี่เอ้าสุดครับอยู่ในบ้านเฉยๆแบบนี้โดนตีเฉยเลยแล้วโฟเอ็ม2คนซานซานกับซุกจะเดินเข้ามาชิดบ้านของทางซุดอีสปอร์ตดูครับเดินไดเข้ามาบิกตอนก็ใช้จังหวะนี้ในการเคลื่อนตัวเข้ามาเหมือนกัน
ใช่ครับดูครับแม่ 4M แกเฉียบนะครับรอยิงจังหวะที่มันมีมุมเปิด
ใช่ครับ
และเรียบร้อยให้ซานซานครับไปเก็บคิวโรนินได้ด้วยไฟแล้วเขาเข้ามาเคลียร์แล้วเขาแยกเล่น 2-2
นี่แหละ โอพลาดเลยครับซุดอีสปอร์ตครับ
วงที่6เล่น 2-2
นั่นแหละฮะ2-2-4ไปเหลือไม่ครบ แล้วดูครับเขาขึ้นมาเคลียร์บ้านนี้แล้วครับสำหรับ 4M จากจีนครับแล้วดูครับ prefire เข้ามาทุกจุดครับที่เขาเล่นแล้วจังหวะนี้บิกตอนเลเลียนนี่ขับรถมาแล้วขับรถอ้อมมาจะชนกันลูปจะชนกันลูปคาชาวสกี้ ยิงฟรียิงฟรียิงฟรีแล้วโดนค้ำจากไกลๆเจ้านี้ซักซี่คมน็อกคาชาวสกี้ไปแต่ซุกด้านบนก็น็อกซักซี่ขึ้นมาเหมือนกันบิกตอนเลเลียนไม่น่ารอดจะเหลือ2คนตรงนี้แล้วจอดเนินต่ำลงมาปะทะกันลูปโกลเด้นเดินมาฉีกมาบิกตอนเลียนจะจบตรงนี้ไหมลายเซ็นยังเหนียวอยู่เฟิร์สเอด
โอ้โห ไมโครบอยปั๊มยาก่อนครับทั้งคู่เลยฮะลายเซ็นด้วยครับ แล้วดูครับซักซี่ที่น็อกอยู่คือเมื่อกี้นี้รถแกฉีกความสนใจให้แล้วแล้วซักซี่ทำได้สวยแล้วนะครับแต่ว่าโฟเอ็มมาช่วยแล้วลายเซ็นครับแปะไปน็อกใส่คาริโยได้แล้วเป็นซุกครับไปเก็บคิวไมโครบอยน็อกไมโครบอยน็อก
โอ้ ใช่ครับตอนนี้เหลือไลเซนคนเดียวไลเซน one on one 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 หลังต้นไม้กับโกลเด้นไลเซนไลเซนเรียบร้อยไปเหยียบไฟนิดๆด้วยเป็นตอนเล่นจบไปแล้วครับอันดับ6
ต้องบอกว่าโฟเอ็มมาช่วยได้สวยมากนะสำหรับลูปครับ
ใช่ครับ
โอ้โหต้อง
ที่ถ้าไม่ช่วยนี่ผมบอกเลยบันเทิงนะแล้วถ้าเขาเคลียร์ลูปได้เขามีพื้นที่อีกเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับคือ ใช่เลยครับ คือก็ไม่รู้โฟเอ็มแกมาแม่นอะไรระยะนั้นนะ
ใช่แล้วเป็นบ้านนั้นนะที่สุดพลาดครับ
ซุก เอาเลยครับ คนที่หน้า power ครับลูปครับ 4M และซุดรวมไปถึง Alpha 7 ครับ
ใช่ครับ
5 ทีมนี้คือ 5 ทีมสุดท้ายครับ ผู้เล่นที่เหลือเยอะที่สุดเป็นลูปนะครับละ3คนแต่ดูจะไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่แล้วครับ โคดิน่าพาวเวอร์ครับ ยังไม่มี kill point นะฮะสำหรับโคดิน่า แต่โฟนกี้แมนเนี่ย12 point แล้วครับคิว
ซานซาน ซานซานหนึ่งจังหวะนี้ครับแล้วลูปครับดูครับเคลื่อนตามวงฟ้านะครับตอนนี้โคนิน่าพาวเวอร์อยู่ด้านหน้าพวกเขาครับลอดดินี่กับแบล็กไวท์นะครับลูปเหลือ3คนครับลูปจากบราซิลครับโคนิน่าพาวเวอร์เนี่ยจากคาซัคสถาน 4M จากจีนครับแล้วซุสอีสปอร์ตนี่จากมองโกเลียครับ
ใช่ครับ เขาพยายามจะทำลายบักกี้
ไม่ให้ใช้ต่อครับดูครับซันซาน อูลาฟาเซเว่นด้านบนจากบราซิลอยู่ด้านบนด้วยนะรอครับ กำลังรออยู่
โอ้โหแล้ววงเด้งเข้าหา 4AM ครับบ้านที่ซุดเสียให้ 4AM ไป
เป็นกรรมแล้ว แชมป์นั้นอะ
เวรของกรรมจริงๆฮะ
โอ้โหโดนชน
<laughs> โอ
โอ้ย้
สุดเอ๋ย เอาละครับ
ซีโอ
จะย้ายจะชาร์จหรือจะยังไงฮะตอนนี้ซุดครับต้องรอดูก่อน แล้วเขา pre-fire เข้าไปในควันครับตอนนี้ แล้วดูฮะซันซานซันซานพลิกมาเห็นยิงสวนมาอาเบลี่ต้องหลบก่อนครับ เฮ้ยแล้วโคดิน่าพาวเวอร์ครับอาศัยจังหวะนี้ฮะชิดเนินเข้ามาครับโอ้โหอย่างแสบเหมือนกันโคดิน่าพาวเวอร์
ใช่ครับแล้วยังไงฮะซุกมาซุกยังกดจาก high ground เหมือนได้เปรียบนิดๆนะครับแล้วลูปเหมือนมาย้อนรอยใส่โคนิน่าพาวเวอร์พี่อาร์ตน่าจะยิงหลังใส่โคนิน่าพาวเวอร์ทั้งหมดหรือเปล่าครับดูโกลเด้น และยิงมาจังหวะนี้ลูปโกลเด้นแต่ไม่เห็นตรงนี้ครับไปยิงด้านบนแล้วซาซานไปน็อกซีโยของซุดแล้วครับ 4M ครับกำลังได้เปรียบสุดๆครับแล้วจากนี้ยิงฟรีมาของซุกมาน็อกคารินโย
เฮ้ย
แล้วฟาเซเว่นรอครับตายไปแล้วนะครับจบไปแล้วและซุกสเปรย์ทานเฟอร์มา double knock คาชาวสกี
โอ้คาสกี้แกเหมือนจะสองจิตสองใจจะชุบมาชุบแล้วเรียบร้อยดีฮะแมนซูครับไปเก็บออกจากเกมไปแล้วหลูครับจบอันดับที่4ไปแล้วครับ
้
แล้วโคลิน่าพาวเวอร์ครับ ผ่านเข้ามาแล้วได้ airdrop ด้วยแล้วซุกออกมายิงน็อกไปฮะแบ็คไวท์แล้วซ้ำแบ็คไวท์ออกจากเกมไป้
โอ แล้วดูครับซุกเดินออกมาจังหวะนี้ไปเก็บแบ็คไว้ด้วยนะครับอย่างที่พี่อาร์ตบอกไปแล้วแกพยายามชะเง้อดูด้านล่างใต้เท้าตัวเองครับดูครับซุกแล้วเหมือนแกจะรู้ตำแหน่งของซุสนะ
นั่นน่ะสิ
เพราะว่าเขาแยกเล่นไงพี่อาร์ตเขาน่าจะเห็นด้านหน้าแล้วลอดินี่ครับมา refresh M249 กับหมวก3เกราะ3นะฮะ
เปลี่ยนเป็น AK ก่อนครับ ไม่มั่นใจ M249 ฮะ
แม่ไม่ใช่ซักซี่รถดี
เฮ้ย
และเคของซาซานทีไฟเข้าไปในควันดักเอาคิวแล้วครับเพราะรู้ว่าซุสตรงนี้ต้องออกจากบ้านนั้นครับ
ใช่ครับ
โอ้แบบนี้ 4AM มีโอกาสแชมป์ 90% นะ
ใช่แล้วฮะ วง8จะยังไงครับ วง8เหมือนไปกลางๆแล้วดูอาเบลลี่ไม่สู้แล้วครับปั๊มยาแล้วครับมีแค่3อันแต่ก็ปั๊มไม่ทันครับอาเบลลี่คิดช้าไปหน่อยสุดจบอันดับที่3ครับ แล้วโคลิน่าพาวเวอร์ฮะด้านล่างนี้ฮะระเบิดขึ้นมาแล้วเขารู้แล้วครับว่าตำแหน่งอยู่ด้านล่างครับ ซุกต้องหาก่อนแล้วครับจะลงไปรูดเลยไหม
ยังไงครับซุกเรียบร้อยครับ
เรียบ
โอ้โหโฟงกิมเมนครับท่านผู้ชมครับ 4AM จากประเทศจีนพวกเขาเหลือ2คนนะครับแล้วลุ่มลุ่มดอนดอนมา
อืม
แต่มาเจอซุสที่พลาดครับ แล้วจังหวะพลาดแบบนี้ในระดับโลกครับ 4AM เปลี่ยนเป็นแชมป์ทันทีครับ
พังเลยนะครับ
จากการที่วงเล็กแล้วเฟส6แล้วและแยกเล่นกัก 2-2 ของซุสครับทำให้บ้านหนึ่งโดน 4AM ที่มาแค่2คนนะ
ใช่ฮะ
ชน2คนแต่ว่าไปยิงน็อกได้1คนไกลๆ
ใช่เลย
ทำให้พวกเขาเนี่ยได้ยึดบ้านตรงนี้และเป็นบ้านยุทธศาสตร์ที่วงเด้งมาและสุดท้ายครับการพลาดระดับนี้ทำให้ 4AM เป็นแชมป์เลยครับ
ใช่ครับ
คุณคิดดูดิจากความลำบากอะ
อืม ถูกต้อง
จากความลำบากเปลี่ยนเป็นแชมป์อะครับ เนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้กับ Survival อย่างที่ผมบอกไปคือถ้าวงเด้งไปที่ซุดนะ 4AM ก็ตาย
เออ ก็หนักเหมือนกัน
แล้วเผลอๆด้านล่างอาจจะได้เปรียบเพราะ 4AM ต้องออกเหมือนกันแต่วงมันเด้งกลับมาแต่สุดท้ายก็ต้องชื่นชมทาง
ใช่ครับ
4AM ด้วยคือเลือกที่จะชาร์จบ้านนี้
อืม
และเอาพื้นที่ตรงนี้มา
ถูกต้อง
นะครับแล้วสุดท้ายวงเด้งไปที่เขาเขาก็ปิดเกมครับ
ครับผม
โอ้ต้องบอกว่าเกมนี้เป็นหนึ่งวงที่เล่นยากสำหรับทีมไทยครับ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่ามี คือมันเด้งลงมาตอนแรกมันกินน้ำ 50% ก่อน
อืม
นะครับแล้วสุดท้ายมันเด้งลงล่างแล้วมันล่างสุดเลยนะพี่อาร์ต
อืม
มันไม่ใช่แบบล่างแบบลอสเลโอเนสอะไรอย่างงี้นะมันล่างแบบชิดริมเลเลยอะ
ใช่ใช่ครับ ติดน้ำเลยใช่ครับ
นะครับทำให้เราเล่นลำบากกันหลายทีมมากๆครับแต่ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมครับเรายังเหลืออีกหลายเกมครับแล้วก็ฝากติดตามแล้วก็เชียร์ทีมไทยกันต่อด้วยไม่ว่าจะเป็น
ครับ
Power 88 KPS CK Jilla Kyotena ครับเรายังเหลือซันฮอกและอีนันเกิลอีก2เกมเดี๋ยวเราเบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมาดูซันฮอกกันครับ
ครับ ครับ
เอาละครับ และนี่ก็คือคะแนนรวม 23 เกมนะครับ ตอนนี้บิเกตอนเรดเอเลียนครับนำเป็นอันดับที่ 1 ครับโหคะแนนร่อไปครับ 290 คะแนนนะครับ ส่วน 4AM ครับก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 2 อยู่เหมือนเดิมครับ 249 แต้มครับ ทีม Secret Jin Thailand ครับ 210 แต้ม RRQ Athena Thailand ครับ ตอนนี้ล่วงไปอยู่อันดับที่ 5 นะ แล้วทีมไทยอีก 1 ทีมครับ Power 88 ครับ อยู่ลำดับที่ 10 นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่เกมที่ 24 เกมหน้านะครับ ฝากเพื่อนกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ